บนโซเชียลมีการแชร์ 10 วิธีขจัดคราบหินปูนที่ฟันด้วยวิธีธรรมชาติ มีทั้งการทำออยล์พูลลิ่งหรือการใช้น้ำมันดูดสารพิษ การใช้เบกกิ้งโซดา ไปจนถึงการใช้พืชหรือสมุนไพรต่างๆ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาปริทันตวิทยา คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ 10 วิธีกำจัดคราบหินปูนที่ฟันด้วยวิธีธรรมชาติแบบที่เขาแชร์กันนี้ใช้ได้จริงไหมครับ
ถ้าเจาะจงมาว่ามันคือคราบหินปูนเนี่ยไม่สามารถที่จะกำจัดได้
อาจารย์บอกว่าก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจถึงความแตกต่างของคราบหินปูนกับคราบจุลินทรีย์
คำว่าคราบหินปูนกับคราบจุลินทรีย์เนี่ยสองอันนี้เป็นอะไรที่มันแตกต่างกันคือเริ่มต้นเนี่ยฟันสมมติว่าถ้าเราทำความสะอาดเอี่ยมๆเลยนะครับนะเริ่มต้นเนี่ยเวลาเชื้อโรคมันมาเกาะหรือว่ามันจะเป็นฟิล์มบางๆแล้วก็เป็นเมือกๆสมมติถ้าเราไม่ได้แปรงฟันสักนิดนึงเนี่ยถ้าลองเอาพวกไม้จิ้มฟันหรือไหมขัดฟันลองเขี่ยๆดูไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนกับเป็นขี้ฟันมันก็ถือแทนคราบจุลินทรีย์แต่สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดดีๆแล้วมันมีการสะสมพวกแร่ธาตุจากพวกในน้ำลายอะไรมาเรื่อยๆจนมันแข็งตัวเหมือนกับแข็งแล้วก็เกาะกับฟันแน่นเนี่ยจากคราบจุลินทรีย์จากขี้ฟันนะครับกลายเป็นหินปูนปุ๊บเนี่ยพอเป็นหินปูนปุ๊บมันจะแข็งแล้วก็ติดกับฟันค่อนข้างเหนียวไอ้ตรงเนี้ยไม่ว่าสารอะไรก็ตามเนี่ยไม่สามารถที่จะมากำจัดมันได้
ซึ่งวิธีส่วนใหญ่ที่มีการแชร์กัน สามารถที่จะช่วยกำจัดคราบจุลินทรีย์ได้
คือมันมีงานวิจัยหลายๆงานเลยที่เหมือนกับว่าเขาพยายามจะหาเหมือนกับว่าเป็นสารที่มาช่วยว่าในการขจัดคราบอย่างเช่นตัวแรก oil pulling ใช่ไหมครับพวกน้ำมันมะพร้าวพวกนั้นเขาก็เชื่อว่ามันมีฤทธิ์ในการที่จะเหมือนกับพอเราอมไปเสร็จปุ๊บมันจะทำให้ไอ้พวกเชื้อโรคมาเกาะที่ผิวฟันยากขึ้นประมาณอย่างนั้นรวมถึงสารสมุนไพรต่างๆพวกนี้ก็โดยทั่วไปคือมีฤทธิ์นะครับในการที่จะลดการเกาะของคราบจุลินทรีย์บนผิวฟันได้
ซึ่งการใช้สารต่างๆในการกำจัดคราบจุลินทรีย์ โดยส่วนใหญ่จะแนะนำให้ใช้สำหรับคนบางกลุ่ม
โดยทั่วไปเขาจะแนะนำในคนบางกลุ่มซึ่งไม่สามารถที่จะแปรงฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือว่าใช้ไหมขัดฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนะอย่างเช่นในคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุที่ทำความสะอาดฟันเองได้ไม่ค่อยเก่งนักนะครับก็คือเขาก็แนะนำว่าเฮ้ยถ้าคุณทำความสะอาดด้วยมือหรือแปรงฟันหรือว่าใช้ไหมขัดฟันได้ไม่เก่งคุณก็ใช้เหมือนสารเคมีเข้ามาช่วยเหลือประมาณนั้นนะครับเหมือนกับใช้พวกน้ำยาบ้วนปากอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นไอ้พวกสารเหล่านี้ต่างๆเหล่านี้ มันเหมือนกับเป็นตัวช่วยเฉยๆแล้วก็เหมาะกับคนในแค่บางกลุ่ม
แต่คุณหมอบอกว่ามีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นในการกำจัดคราบจุลินทรีย์ที่ฟันของเราครับ
คือจริงๆแล้วคือมันมีวิธีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเลยก็คือแค่แปรงฟันแล้วก็ใช้ไหมขัดฟันเนี่ยมันเป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับทุกคนทำอยู่แล้วแล้วก็เป็นวิธีที่ไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงในการที่จะกำจัดตัวของคราบจุลินทรีย์เราอยากจะให้มองว่าไอ้พวกอุปกรณ์เสริมเช่นน้ำยาต่างๆ oil pulling หรือว่าสารสกัดสมุนไพรพวกนี้มันเป็นแค่ตัวเสริมในกรณีอย่างเช่นตอนนั้นเราอาจจะแบบเพิ่งไปผ่าตัดเหงือกมาแปรงฟันไม่ได้หรือว่าเหมาะในบางคนหรือว่าบางกรณีเท่านั้นนะครับเพราะว่าไอ้ตัวแค่แปรงกับไหมขัดฟัน2ตัวนี้ก็คือทรงประสิทธิภาพมากในการป้องกันโรคเหงือกแล้วก็โรคเหงือกอักเสบ
และที่สำคัญคือต้องทำอย่างถูกวิธี
การแปรงก็คือเน้นตรงบริเวณโคนฟันแล้วก็แปรงให้นานพอ นะครับอย่างน้อยๆก็คือ 2-3 นาที แปรงให้โดนทั้งฟันทั้งเหงือกอะไรประมาณอย่างนี้ร่วมกับการใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์
แต่ถ้าคราบจุลินทรีย์สะสมจนเกิดเป็นหินปูนที่ฟันแล้ว วิธีเดียวที่จะกำจัดได้ก็คือการขูดหินปูน
ก็คือจริงๆพอมันเกิดคราบหินปูนแล้วมันพัฒนากลายเป็นคราบหินปูนแล้วเนี่ยก็คือแนะนำว่ายังไงก็ต้องไปพบทันตแพทย์ในการขูดหรือถึงแม้ว่าต่อให้เราส่องกระจกแล้วเฮ้ยมันก็ไม่มีหินปูนอะไรมากมายเลยเนี่ยจริงๆก็คือแนะนำว่าควรที่จะไปพบทันตแพทย์ทุกๆ 6 เดือนถึง 1 ปีเพราะว่าบางทีบางตำแหน่งที่เรามองไม่เห็นมันก็อาจจะมีพวกคราบจุลินทรีย์หรือหินปูนที่มันซ่อนอยู่
แต่สรุปแล้ว 10 วิธีกำจัดคราบหินปูนที่ฟันด้วยวิธีธรรมชาติแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
สารที่เขาให้มาเนี่ยนะครับนะก็คิดว่าไม่ควรจะแชร์ต่อในแง่ว่าด้วยความที่เขาจั่วหัวว่ามันสามารถที่จะกำจัดคราบหินปูนได้มันอาจจะทำให้คนเนี่ยเข้าใจไขว้เขวนะครับเพราะว่าตัวคราบหินปูนหรือว่าคราบจุลินทรีย์ที่มันแข็งแล้วเนี่ยไม่ว่าใช้สารอะไรก็ไม่สามารถที่จะกำจัดได้ยกเว้นว่าจะต้องมาขูดโดยทันตแพทย์เท่านั้นนะครับ
การหมั่นดูแลรักษาความสะอาดในช่องปากเป็นสิ่งที่เราควรทำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดีนะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ตรวจสอบถามตอบสนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ได้ความรู้เกี่ยวกับการแชร์เกี่ยวกับการส่งต่อครับ ถ้าเราได้ข้อมูลอะไรมาก็ต้องตรวจสอบอย่างชัดเจนครับก่อนที่เราจะแชร์ต่อไปครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม